สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จัก เกี่ยวกับ Interlab Comparison ISO IEC หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า กับ พี ที พี ISO IEC หนึ่งเจ็ดศูนย์สี่สาม ว่ามีความแตกต่างกันยังไง วันนี้เราจะมาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ Interlab Comparison คืออะไร Interlab Comparison คือการเปรียบเทียบฝีมือระหว่างห้องปฏิบัติการตั้งแต่สองแลบขึ้นไป เพื่อดูฝีมือ ว่ามีเกณฑ์ความสามารถในการทดสอบเป็นอย่างไรบ้าง แตกต่างจาก ซึ่งแตกต่างกับ พี ที พี Provider ที่มีหน้าที่ในการจัดเตรียมตัวอย่าง และทดสอบความเป็นเนื้อเดียวกัน ความคงตัวของตัวอย่าง ก่อนที่จะให้แลบที่เข้าร่วมสมัครเข้าทดสอบฝีมือความชำนาญ ซึ่งจะมีความมาตรฐานกว่า Interlab